หยุด หยุดเลย โอ้โหโอ้โหนี่ โอ้แทงโอ้แทงทะลุเลย เอาเดี๋ยว เอา สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Shogaming และนี่ก็คือเกมที่ผมรอคอยนะฮะกับ Wo Long Fallen Dynasty เป็น demo นะฮะเวอร์ชั่น 2.02 นะครับแต่คือต้องยอมรับนะฮะว่าเกมตัวเต็มก็ได้ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าคือยังไม่มีเวลาไปซื้อเอาแต่ทำงานใจจริงก็ซื้อออนไลน์ได้แหละแต่คือมัน พี่โชชอบแบบว่าเอาเงินไปวางแล้วเอาแผ่นมาเลยอะไรประมาณนั้นน่ะเป็นคนชอบเก็บสะสมแผ่นอะไรประมาณนี้ไงแต่ว่างานมันเยอะก็เลยแบบแต่อยากเล่นมากอ่ะเผอิญเห็นมันมีตัวดาวน์โหลดพอดีก็เลยแบบ โหลดมาเล่นก่อนก็ได้และเดี๋ยวหลังวันที่13เนี่ยก็เดี๋ยวไปรอดูตัวเต็มนะฮะก็จะสลับกับริวกะโกโตคุอิชินคิวามิกันไปนะฮะแต่ว่าตอนนี้ พบกับ3ก๊กในโลกใบใหม่นะกับ Wo Long Fallen Dynasty กันเลยดีกว่าครับ ไป ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนเกมชินซังโกคุมุโซหรือ3ก๊กเนี่ยที่เรียกว่า Dynasty Warrior นะฮะก็คือเป็นค่ายเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าจะออกแนวสไตล์แบบนิโฮนอะไรประมาณนั้นDark Souls ใช่ไหมครับ Sekiro Shadows Die Twice อะไรประมาณนี้ก็จะคล้ายๆแนวเดียวกันนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่รู้อะไรมากครับเดี๋ยวขอลองเล่น demo ดูก่อนแต่ว่าจริงๆเนี่ยใจจริงอยากเล่น เดี๋ยวรอหลังวันที่13แล้วกันนะ ตอนนี้ก็ดู demo กันไปก่อนแล้วกันใครชอบไม่ชอบก็พิมพ์บอกข้างใต้ได้เลยนะฮะ อยากดูหรือไม่อยากดูนะถ้าไม่อยากดูก็ ต้องดูอ่ะเพราะอยากเล่น จริงๆหน้าจอมันเป็นสีดำนะแต่คือเมื่อกี้ใส่อะไรไปเล่นหน่อยนิดนึง
古代の帝王らがこぞって求めた千本の秘宝、
ยาอายุวัฒนะ คือเส้นทางความลับ อันเป็นนิรันดร์ของทุกยุคทุกสมัยมีแต่คนแสวงหา
丹薬。秦の始皇帝も自らを不老不死とするため、
ในหมู่พวกเขานั้น มีจักรพรรดิองค์แรก ของขวิน
その禁断の薬を望んだという。
ผู้ปรารถนาความเป็นอมตะ แต่ทว่า
しかし絶大な力を与える丹薬は
ผลของการแสวงหาผลต้องห้ามของเขานั้นเป็นดังหายนะ
世に災いもなした。
อายุวัฒนะนั้น เป็นการครอบงำจิตใต้สำนึก
秦が倒れた後、
หลายปีหลังจากการล่มสลายของราชวงศ์
戦や権力をめぐる暗闘の陰には
แต่ราชวงศ์ก็ยังมีอิทธิพลอยู่ในเงามืด
必ず丹薬があったという。
เกี่ยวกับความขัดแย้ง และความสมรู้ร่วมคิดทางการเมือง
時は流れ、
หลายเดือนผ่านไป
漢王朝が衰した今、
จักรพรรดิฮั่น ต้องเผชิญกับวันสุดท้าย
再び丹薬の輝きを帯びた青軍が世を
ในช่วงเวลามืดมิด ยาอายุวัฒนะ ได้กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอีกครั้ง
各地の眠れる竜を目覚めさせようとして。
ได้ปลุกมังกรที่หลับไหลอยู่ในดินแดน ได้ตื่นขึ้นมา โอ้โห สวรรค์สีฟ้าตายแล้ว สวรรค์สีเหลือง ได้เริ่มขึ้น สวรรค์สีฟ้ากำลังตายแล้ว อะไรวะเนี่ย วุ้ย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  ร่วมเป็นสักขีพยาน ในพลังของท่านพี่ ในไม่ช้าโลกจะชื่นชม กับความยิ่งใหญ่ของสวรรค์เซงเสือสีเหลือง นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้คน อ๋อโจรพวกผ้าเหลือง อุ้ย เตียวหุย แน่นอนโอ้ เดี๋ยวนั่นผู้หญิงน่ะ เตียวหุยนี่ว่า ย่อ เวละมันอาณาสานี่ เอ้ย ย่อ ไม่โอ้โห นั่น นี่ หยุดเลย โอ้โห นี่ โอ้แทงโอ้แทงทะลุเลย เอาเดี๋ยว เอา อะไรอ่ะ สัญลักษณ์เหรอ
お助けくださり
ขอบคุณมากนะขอรับ
ありがとうございます。
ที่ท่านได้ช่วยชีวิตข้าเอาไว้
あなたの傷が癒えてよかったです。
ข้าน้อยดีใจมาก ที่ท่านได้หายจากอาการบาดเจ็บแล้ว เอา
見つけたぞ。
ข้าเจอเจ้าแล้ว
星の丹田を持つ者。
ผู้ครอบครองยาอายุวัฒนะ กูถือหยกไม่ใช่เหรอ เรียกอะไรอ่ะ อ๋อเรียกท้าย เฮ้ยผู้หญิงกับผู้ชายเหรอ ผู้ชายผู้ชายแล้วก็ หน้าเนี่ยมีให้เรียกไหม เฮ้ยมีหน้าให้เรียกด้วยว่ะ มันต้อง โอ้ย มันต้องเท่ๆแบบพี่โชว์หน่อยอะไรประมาณนั้น โอ้ยเมื่อกี้ก็เคป๊อปเลยทีเคป๊อปเลยทีเดียว <laughs> ไม่ต้องดูแบบ พระเอกแบบญี่ปุ่นหน่อยญี่ปุ่นบ้านอะไรมันจีนไม่ใช่เหรอ ประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็ ผู้หญิงเหรอผู้ชาย แล้วก็ผิวในผิวขาวนะโอ้เพียบ เฮ้ย ตาสีม่วง นี่ โอเคครับ ทรงผมครับผม โอ้โห พระเจ้า มันโคตรเท่ Finish ฮะ
これでようやく
นี่สินะในที่สุด
わしの宿願
หลังจากผ่านมานาน อีกไม่นานความปรารถนาก็จะเป็นจริง
叶うて。
あなたと一緒なら
ตราบใดที่เรายังมีท่านอยู่
勝機はあります。
เป็นความเป็นไปได้ในการชนะเรายังมีอยู่แน่นอน
その曲はお守りと思ってください。
และนี่คือคิดว่าเป็นเครื่องรางแล้วกันนะขอรับ
あなたの窮地を救ってくれるでしょう。
บางทีมันอาจช่วยชีวิตท่านได้นะขอรับ ขอบใจมากไอ้หนุ่ม
これ以上の非道は許せません。
ข้าน้อยปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่ได้ขอรับ
行きましょう。
ไปกันเถอะขอรับ คุณหยิบดาบเลยเหรอ พื้นที่ที่184หมู่บ้านอันห่างไกล
こちらをどうぞ。
รับที่นี้ไป
お役に立つはずです。
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าก็ได้
蓄えた気から生成した薬です。
มันเป็นยาที่สร้างขึ้นจากพลังภายใน
傷を癒す効果があります。
โดยวิธีนี้ ท่านสามารถรักษาบาดแผลได้เกือบทั้งหมด ขอบใจมากนะไอ้หนุ่ม พรไม่ได้เลยเหรอ
宿す者には
ลองไปดูสิ
玉に宿る大いなる力が味方するとも。
มีอาวุธไหม โอเค อ๋อ นี่อาวุธนี่ไง โอเค มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ นี่เดือนหน้าวิ่งเร็ว
ここは通れそうにありません。
ข้าไม่คิดว่าเราจะผ่านไปทางนี้ได้
あの櫓を乗り越えれば。
บางทีเราอาจจะปีนขึ้นไปบนหอสังเกตการณ์ได้นะครับ สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมอ๋อ เหมือนปกตินะ เหมือนปกติที่เราเล่นกันครับ อ๋อ งั้นก็ต้องไปทางนี้ นี่ไง ฮ่า ฮ่า ย่า นี่
さすがですね。
ข้าประทับใจมากคิดถูกแล้วที่ช่วยเจ้า
見込み通りです。
ฮึบ อึบ อ้า อุ้ย แดด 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 ไป นี่ โอ้โห อึบ ย่า นี่ หลบ อุ้ย ม้วนตัว โอ้โห นี่ โคตรเทพ เก็บก่อน มีอีกไหม มีอีกไหม อันนี้เขาสอนเราเล่นอยู่ใช่ไหม มา เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะ อันนี้ โอเค คล้ายๆกับรีแพร์นะ ปึ๊บอุ้ยไม่รีอ๋อนี่ เออ ฮึบ ฮึบเออเอาสินี่ ฮึบ ฮึบ อุ้ย เวน เออ หุยตบ นี่หมุน
乱世に必要な方。
โอ้ มันติดไฟด้วยอ่ะ บนใช้ item เลือก item ออกกดอันบนโอ้มันบนนี่ฮิว อันนี้คืออะไร ฮึบอ่ะ มันขนาดไหนทางนี้เหรอ ฮึบ
あれを落とせば踏み台にできそうですね。
อ๋อนี่ไงนี่ไง อึ๊บ โอเค ได้โอ้นี่ไง
士気の高い相手を侮ると痛い目に遭いますよ。
มันอาจทำให้จบลงไม่สวยเหรอใครมึงดูถูกกูเหรอ เอออุ้ย มัน stealth เหรอ stealth เหรอ ได้เหรอไหนลองดูไหมลองดูไหม ลองดูไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหนไงอุ๊ยไม่ทันแล้ว stealth ร้อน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 เฮ้ย นี่
私の盾となります。今のうちに手当てを。
เออแดกกินยาทัน อ๋อข้างบนคือตัวเลขของเลเวลของระดับ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว คือของเราตอนนี้เห็นไหมครับว่ามันมีเลข1ใช่ป่ะ แต่ของมันเป็น0ถ้ากับระดับของเราเนี่ยก็คือสูงกว่ามันอยู่ ถ้ายิ่งระดับเราสูงมากกว่ามันเท่าไหร่เราก็สามารถชนะมันได้นั่นเองแต่ถ้าเกิดอยู่ในระดับใกล้เคียงพี่โชคคิดว่ามันน่าจะ สูสีดูดี สูสีดูดี ดีดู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 ก็ดีอะไรวะ
この村の王様屋敷です。
นี่คือบ้านของท่านผู้เช่า
おい。
แต่ที่มันดูป่าเถื่อนเกินไปแล้ว
公金は年寄り相手に容赦がないようです。
ดังนั้น พวกโจรพกผ้าเหลือง ไม่ยอมทิ้งดาบให้แก่คนแก่ด้วยซ้ำ โอ้โหศพเต็มไปหมดเลย หอกเหรอมีหอกมีดาบมีอะไรแถวนี้ไหม เอาตรงไหนเอ่ยกด option แล้วก็ โอ้นี่เหรอ อุ้ย ได้เหรออุ้ยนี่ไง โอเคแล้วก็ชุดเกราะพกผ้าเหลือ ไม่เอาไม่รอเลย <laughs> เอา defense เพิ่ม15โอเคโอเคยอม แต่ไม่ใส่เว้ย เพื่อความเท่ของเรา ไป ทางขวาเมื่อกี้เรามาแล้ว เราไปทางซ้าย ฮะ ถ้าเกิดเรากดส่วนได้ก็จะเป็นการโจมตีที่แรงขึ้นเหรอ อ๋อนี่ไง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  อุ๊ย
どうかお下がりください。
ไม่ ระวังหลังด้วยนะครับโอ้กูเดี๋ยวระวังตัวเองก่อนเลย ไม่
彼らコーヒー
พวกโจรพวกผ้าเหลืองส่วนใหญ่มันจะเป็นเกษตรกร
世直しのために立ち上がったはず。
มัน เป็นพวกทางการเมืองและภัยธรรมชาติมากกว่าแต่พวกเขาก็เริ่มเสื่อมถอยลง
今では罪なき人を襲う賊になり下がってしまったようです。
ก็เคยกลายเป็นแค่โจรที่ออกตามล่าเหยื่อที่อ่อนแอมากกว่า
一体何が彼らを。
ข้าอยากรู้มากว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนไปมากขนาดนี้นะขอรับ <laughs> อ่ะนี่อ๋อเปลี่ยน อาวุธคือกด R2 แล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงโอเค นี่คือ จุด checkpoint เหรอ ปักธง level up อ๋อนี่คือ ธาตุไฟ ส่งผลต่อจำนวนวิญญาณ ที่ได้รับเมื่อโจมตี ใช้ศิลปะการต่อสู้แบบ martial art โอ้โหนี่ชอบเลย นี่ใส่ไฟไปก่อน อัพเลย ปึ๊บ เดี๋ยวขโมยของก่อน ปึ๊บ อ๋อ ต้องค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินนะครับ ไม่เสียบโอ้ย สุดยอด รูทของครับผม ฮ่าฮ่า เอาเราเดินมาคนเดียวเหรอเอาไอ้หนู จะไปไงอ่ะ ฮึฮ่า
間違えれば
ผิดพลาดเพียงก้าวเดียว ก็จะทำทุกอย่างพังทลายลงได้นะครับ
焦らず進みましょう。
โอเค อ๋อโดนไฟเนี่ยเหรอ เฮ้ยด้า ถ้าโดด
しまったようです。
พื้นที่ตรงนี้มันอันตรายนะครับ เราต้องหาทางอื่นไปแล้วนะครับ
回り道を使いましょう。
ทางอื่น ไม่ แต่เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นนี่ตรงนี้ checkpoint โดดฮึบ อะไรจะง่ายขนาดนี้ มีไหมข้างหน้ามีไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยย่า ฮึบ ฮึบเฮ้ยโดดข้าม วินี่มีมอนอ๋อไม่ใช่มอนบ้าอะไรมีทหารโดดข้ามหัวไปเลย
大きく揺れ動く気がします。
ยังไงดีวะเนี่ย มี3มี0มี3มี0เอาไงดี นี่โอ้โห stealth จัดหลบ parry ไปนี่ parry บ้าอะไรหมุนหลบเลยเมื่อกี้จัดเลยโอ้โห เวน มายังไม่คิดเลยว่าตัวเกมเต็มจะขนาดไหนวะ <laughs> เริ่มร้อน เริ่มร้อนโอเค มี3ได้เอามาขอลองหน่อย ฟันหลังฟันหลัง นี่ เรียบร้อยเสร็จหนึ่ง วิ่ง เฮ้ย เอาสิ มาเรียบร้อย เดี๋ยวไปปักธงก่อน checkpoint หน่อย เรียบร้อยไหม เฮ้ย
私も実は
อันที่จริงแล้วข้าน้อยหนีจากสงครามอันโหดร้ายมา
戦火を逃れてこの村に流れてきたのです。
แล้วก็ มาจบอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้
役人であった父は別れ、
ท่านพ่อของข้าทำงานให้กับ
身内も
รัฐบาลและท่านได้เสียไปแล้วแล้วข้าก็เลยแยกจากคนอื่น
行方がわかりません。
ในครอบครัว
故郷に戻り、
ข้าปรารถนาว่า
親族に会える日が
สักวันหนึ่งข้าคงจะหาพวกเขาให้เจอ
再び来ると良いのですが。
แล้วเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เทคอีกรอบ มาขอใช้ดาบกลับมาเหมือนเดิมไม่แรง6แล้วเว้ยแรง6แล้วเว้ย มาค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป
このような異形のものまで紛れ込むとは。
ไอ้พวกสิ่งแปลกประหลาด มันมาอยู่แถวนี้ได้ยังไงขอรับ จะโอ้ย ซอมบี้ปะเนี่ย โอ้ย หลบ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  อันตรายเนี่ยมี3ตัวเลยเลเวล6หมดเลยฮึบ ฮ่าย่า เอือ นี่ หลบ มา ได้ละ รู้เรื่อง
無事に彼らを追い出せたら、
อะไรปะเนี่ย
私の家に寄ってもらえませんか。
ถ้าเราจัดการกับพวกมันได้พวกเราควรต้องกลับไปอยู่แถวบ้านข้ามีอะไรบางอย่างจะมอบให้กับท่าน
改めてお礼をさせてください。
โอ้เวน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  โอ้ย เฮ้ยโอ้โหเวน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 หนูหลบ ไอ้หนูหลบ เอาดิ เอาดิ ฮะ กด R1 สี่เหลี่ยม โอเค วิทยายุทธ
あなたは将来
ข้าเข้าใจดีว่าความรู้สึกนั้น
大仕事を成し遂げるお方。
มันช่างดูยิ่งใหญ่แต่เราอาจจะรู้ในไม่ช้านี้ก็ได้นะขอรับ
そんな気がします。
ครับ8 7 ตี เรียบร้อย เฮ้ยมันขึ้น8เลยเหรอวะ นี่ เรียบร้อย ไม่ทำแต่แรก นี่โอ้โห กว่าจะผ่านไม่พระคุณเสียบ อันนี้คือ checkpoint เหรอ นี่
兵士らを率いる頭目でしょう。
นั่นมันเป็นผู้นำของหน่วยนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า
手強そうです。
นี่คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เก็บก่อน จะแข็งแกร่งแค่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าพี่ขอ แทง หลบ มาดิ
あなたには造作もないことでしたね。
เจ้าเนี่ยทำให้มันดูง่ายไปเลยนะ แน่นอนเนี่ยมันพี่โชนะโว้ย <laughs> พี่โชนะโว้ย ฝากไว้ก่อน
勝機をつかみ取りましたね。
ชัยชนะที่สมควรได้รับ เอา มึง กลับมาได้ยังไงเนี่ย เนี่ยจำได้ว่า พี่โชจำได้มันมีอยู่ทางหนึ่งใช่ไหมที่เรา จำได้ว่ามันมีอยู่ทางหนึ่งอ่ะ เออนี่ไง อุ๊ย อะไรอ่ะ ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินหลบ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  ไปทางนู้นได้ไหมอ่ะ ค่อยๆเดินหลบได้ไหม อุ้ยมันหนีแล้ว ไว้หลบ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  ขึ้นขึ้นขึ้นบ้านขึ้นบ้าน เดี๋ยว เขารู้สึกว่ามีของล้ำค่าอยู่แถวนี้ ของล้ำค่า ล้ำค่า เฮ้ย นี่แหละ เออ เดี๋ยว หลบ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  เราต้องหาจังหวะมันให้เจอ หาจังหวะมัน และนี่ก็คือเกม <laughs> Fallen ทุยนี่คือเกม Wo Long Fallen Dynasty ใน demo นะฮะ เดี๋ยวเกมเต็มเนี่ยเราจะมากันอีกรอบหนึ่ง แค่นี้พอสนุกของปากของคอกันแล้ว <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sho- onTV ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกมเต็มนะ แต่ว่า demo อันนี้ก็อยากเล่นให้จบงั้นเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกัน ถ้าเกิดมีคลิป demo part 2ก็คือ เล่นให้เล่นจบนะครับ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ